จับหัวจับหูจับไหล่จับดูไหมจับไหล่จับหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่จับหัวจับหูจับไหล่จับดูไหมจับไหล่จับหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะพบกับครูส้มอีกเช่นเคยค่ะสัปดาห์นี้นะคะคุณครูจะพามาเรียนหน่วยอาชีพที่หนูใฝ่ฝันนั่นเองค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าอาชีพในประเทศไทยของเราเนี่ยมีอาชีพอะไรบ้าง มีหลากหลายอาชีพเลยใช่ไหมคะวันนี้นะคะคุณครูก็จะยกตัวอย่างอาชีพมาให้เด็กๆได้รู้นะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเอามือวางไว้ที่ตักค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
อาชีพครูคืออาชีพที่ถ่ายทอดความรู้ด้วยวิธีการสอนและการจัดการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบนั่นเองค่ะเด็กๆคะเพื่อให้มนุษย์เกิดการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของตนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอาชีพครูนะคะสามารถ จำแนกได้หลายประเภทนะคะตามลักษณะการสอนและลักษณะของสังกัดอีกด้วยนะคะเด็กๆคะอย่างตอนนี้นะคะครูก็ประกอบอาชีพครูอยู่ค่ะอาชีพต่อมานะคะคืออาชีพตำรวจค่ะแน่นอนค่ะอาชีพตำรวจนะคะ ตำรวจคือผู้รักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนอาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคมค่ะเพื่อให้บ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อยค่อยรักษาความปลอดภัยให้กับผู้คนในสังคมอาชีพตำรวจนะคะจึงเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะอาชีพต่อมานะคะอาชีพคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์นะคะ คือผู้ตรวจค้นโรคและความผิดปกติของร่างกายจิตใจสั่งยาและให้การรักษาค่ะมีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบต่อสุขภาพของประชาชนทั้งในด้านการส่งเสริมสนับสนุนป้องกันรักษาโรคและฟื้นฟูสมรรถภาพด้วยนะคะเด็กๆค่ะ อาชีพต่อมานะคะคืออาชีพชาวนานั่นเองค่ะชาวนานะคะมีความสำคัญกับเราอย่างไร เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการเพาะปลูกพืชและการเลี้ยงสัตว์ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทยมาเป็นเวลานานอาชีพเกษตรกรรมที่ควรรู้จักมีอาชีพดังนี้ค่ะ 1. ทำนา 2. อาชีพทำสวน 3. อาชีพทำไร่ 4. อาชีพเลี้ยงสัตว์ค่ะอาชีพอุตสาหกรรมเป็นอาชีพที่ได้จากทรัพยากรธรรมชาตินะคะและการนำผลผลิตจากเกษตรกรรมมาผลิตเป็นสินค้าที่ใช้เครื่องจักรเช่นอุตสาหกรรมอาหารนั่นเองค่ะต่อมานะคะเป็นอาชีพในฝัน เป็นอาชีพ ให้บริการด้านรับส่งไปรษณีย์แบบครบวงจรค่ะไปรษณีย์ลงทะเบียนไปรษณีย์ด่วนพิเศษพัสดุไปรษณีย์ธนณัตหรือว่าให้บริการด้านการรับจ่ายค่าบริการของหน่วยงานต่างๆรวมไปถึงชำระบิลต่างๆด้วยค่ะต่อมานะคะคืออาชีพกัปตันและแอร์โฮสเตสค่ะ มีหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยบนเครื่องบิน ด้วยการตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆ ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้ และดูแลผู้โดยสารอยู่ในความปลอดภัยตลอดเวลา ตั้งแต่เครื่องขึ้นจนเครื่องลง เช่น การสาธิตอุปกรณ์ฉุกเฉิน การช่วยเหลือผู้โดยสารในกรณีฉุกเฉินด้วยนะคะ อาชีพต่อมานะคะ คืออาชีพนักร้องและนักดนตรีนะคะ คือบุคคลที่ร้องเพลงเป็นอาชีพนั่นเองค่ะ นักร้องมีหลากหลายแบบตามแนวเพลง นักร้องที่ดีจะมีเสียงที่ไพเราะเป็นจุดดึงดูดให้แก่ผู้ฟังได้เพลิดเพลินค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะสำหรับอาชีพที่ครูนำมาฝากนะคะ เด็กๆคะทุกอาชีพนะคะมีความสำคัญเท่ากันหมดเลยนะคะ เด็กๆโตมานะคะ อยากจะประกอบอาชีพอะไรก็ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตก็เพียงพอแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของครูส้มอีกเช่นเคยค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย